โอ้
เปลือกเขาบางมากเลยเจ้าเนี้ย
ซื้อไปไม่ได้เรื่องเลย
ถ้าไม่อร่อยขาย
อาภูภูหนึ่งมีสามเนื้อ อีกอันหนึ่งแข้งตรงกลางแล้วก็ปอกนอกนุ่มใน อันหนึ่งเละ อาภูหนึ่งมีสามอันนะ
ชวนคุณมาสัมผัสเสน่ห์ผลไม้สดจากขุนเขาที่งานผลไม้ทองผาภูมิกาญจนบุรี
ผมว่าแน่นอนนะทองว่าภูมิ ผมจะบอกเมื่อกี้ผมเลยผมยัง ร้านไหนวะที่เราซื้อจำได้หรือเปล่าวะ
พบกับสุดยอดผลไม้สดจากสวนในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิ
ไอ้เจ้าของทองเส้นใหญ่ๆอ่ะ
อำเภอไทรโยคอำเภอสังขละบุรี
เจ้าของทองเส้นใหญ่ๆตัวเล็กใส่หอยเต่าอ่ะ
และอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี
หอยเต่าลงบุหรี่อ่ะ
ผลไม้ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ Gi จากกรมทรัพย์สินทางปัญญา แต่ Gi ยังเป็นการรับรองว่าผลผลิตนี้มีคุณภาพมีแหล่งกำเนิดชัดเจน
อ๋อเจ้าเนี้ยนะ อ๋อที่ไปไปโยกอ่ะ
และไม่สามารถลอกเลียนแบบจากพื้นที่อื่นได้
ของประมูลเออ ประมูลเนี่ยนะ ถ้าสมาคมก็ประมูลไง
ช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าสู่ตลาดพรีเมียม อร่อย สด หวานฉ่ำ พร้อมกิจกรรมสนุกๆตลอดทั้งงาน
ต้องซื้อไปอ่ะ
เจอกันได้ที่งานเทศกาลผลไม้
เขาบอก
สืบสานประเพณี ลานบ้าน ลานวัฒนธรรม
มันมีสามเนื้อผมก็ไม่รู้จะพูดว่าไง
ของดีอำเภอทองผาภูมิและกิ่งกาชาดอำเภอทองผาภูมิ
เนื้อมีสามมันมีสามอย่างเลยอ่ะ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เออเปลือกเขาก็ไม่น่าหรอกแต่ว่าบางทีเนื้อมัน
ณเขื่อนวชิราลงกรณ์ ระหว่างวันที่ยี่สิบหกถึงสามสิบมิถุนายนนี้และงานผลไม้
ไม่ได้เรื่องมันก็มัน ไอ้ ย่างมันจะไปอร่อยไง
Gi ทองผาภูมิ
ผมก็เลยว่ามาไม่ว่าไม่กินหรอกแม่เดี๋ยวไปหาซื้อข้างนอกผมว่าผมว่ายังไม่ซื้อ
และของดีวิสาหกิจชุมชนกาญจนบุรี ณห้างโรบินสันกาญจนบุรี วันที่สี่ถึงหกกรกฎาคมนี้
ที่เมียผมมาฆ่าเอาของเชือกมาอยู่ต่างต่างชาติ
และจุใจกันต่อที่สำนักงานเกษตรจังหวัดกาญจนบุรี
ทองประภูมิมาเลย เอามาทีมันไปใส่ที่โน่น
ในวันที่สิบเอ็ด ถึง สิบสามกรกฎาคม
ก็ไม่กี่วันนี่ได้กินสามสี่ลูกนี่มันจะกินอีกแล้วแล้วไม่ต้องซื้อด้วย
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาเที่ยว มาชิม มาอุดหนุนของดีจากกาญจนบุรีกันนะคะ
เออเขาซื้อ โลละเก้าสิบเอง มาจากสวนนะเก้าสิบแปดสิบเอง
ผลไม้ดีมีที่ทองผาภูมิ
เออ
เที่ยวกาญจนบุรี อร่อยทุกคำประทับใจทุกวัน
ก็มาทีมันมาไม่ มันไม่ใช่แล้วมันมาแล้วมันไปทางโน้นแต่วิ่งขึ้นเอ็มแปดสิบนี่ไง แล้วผมอยู่ทางโน้นมันก็ไม่ได้แวะไปไง